สวัสดีทุกท่านเกิดอะไรขึ้น <laughs> พี่น้อง ดู ทุกท่าน เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน นั่งอยู่ดีๆ ตกอกตกใจ ล้อระเบิดทุกท่าน นั่งกำลังโหลดคลิปอยู่ตรงนี้ ได้ยินเสียงปุ้ง หันมาดูอีกที เอ๊ะ อะไรระเบิด นี่ ยางรถระเบิดทุกท่าน นี่ โอ้โห เบิ้งพี่น้องเอ้ย ยางระเบิด แล้วมันระเบิดตอนที่จอดเอาไว้ด้วยนะ ตอนที่ขี่มันไม่ระเบิดนะ นี่ ทุกท่าน ยางรถระเบิด โอ้โห งานเข้าอุปกรณ์ทำมาหากินผม โธ่ พี่น้องเอ้ย จอดอยู่ดีๆ ยางระเบิด ยางระเบิดพี่น้องเอ้ย ฮะ ก็จอดอยู่ดีๆ ยางก็ระเบิดออกมา โอ้โห มันหมดสภาพแล้วเนาะทุกท่าน <laughs> กำลังนั่งโหลดคลิปอยู่นะท่าน เสียงล้อระเบิด ว่าชีวิตผมนี่มีแต่เกี่ยวกับล้อระเบิดนี่ โอ้ มันหมดสภาพมันหนักแล้วนี่ นี่ตรงนี้ทุกท่านนี่ นี่มันระเบิดตรงนี้นี่ ตอนผมขี่มันไม่มีปัญหาเลยนะ ผมมาจอดอยู่ตรงนี้นะ
ไหนตะอ้วนมันระเบิดตรงไหน
เนี่ย นี่ระเบิดตรงนี้
โอ้ระเบิดน่ากลัวไปนั่นเลยเหรอ
นี่แทงเข้าไปได้เลยนี่ นี่จกเข้าไปได้นี่ นี่
โอ้
<laughs> ขี่อยู่ดีๆยางระเบิดพี่น้องเอ้ยไม่ใช่ขี่อยู่ดีๆจอดอยู่ดีๆยางระเบิดเลย <laughs> คือตอนถ้าตอนที่บรรทุกหนักตอนที่เรานั่งขับเนี่ย ระเบิดเนี่ยเราเข้าใจนะว่ามันหนักเลย ระเบิด นี่จอดอยู่ระเบิด ไอ้คันนี้ก็เหมือนกันซาเล้งนี่ มันชอบเวลาจอดอยู่เฉยๆระเบิดนะแต่ตอนขี่ไม่ระเบิด
ก็ดีแล้วไงตา
นะท่าน ตอนขี่ไม่เคยมีระเบิด ระเบิดแต่ตอนจอด แปลกมากเลย อยู่ๆรถยางระเบิดพี่น้องเอ้ยสงสัยยางมันหมดสภาพแล้วเนาะนี่ขี่จนยางระเบิดพี่น้องเอ้ยนะฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ